โอ้พันเลยเว้ย พันเลยพันเลย โอ้ยเบ็ดโฟมทำงานอ่ะ โดนอะไรวะ อืม อืม โดนอะไรวะ โอ้ย หนักเลยวะตัวนี้ อืมโดนอะไรวะนี่ โดนอะไรวะพันไปหมดเลย อืม อืม ปลาอะไรวะ โอ้ยไปยังน้อย เหลืองน้อยลองมาเลย มันพันไปแล้วอ่ะ อืม มึงน้อง โอ้ย พี่น้อง พี่น้องมาดู โอ้ยพี่น้องมาดู โอ้ยตัวใหญ่มากเลยโอ้ยช่อนยักษ์วะ เฮ้ยช่อนยักษ์ โอ้ย โอ้ย ดูโอ้โห เบิ่มเลยเบิ่มเลย โอ้ยไอช่อนทำงานว่ะโอ้ โอ้โหปลาช่อนเยอะจริงๆว่ะ สุดยอดเลยตัวนี้ โอ้ยมายามสาพี่น้อย ยามสาจังน้อยตายเลยวะ โอ้ยตายแล้ว เฮ้ย เออตายตาย เฮ้ย ยามสาจังน้อย เอ้ยตายห่าเลย เมื่อกี้น้องเอ้ย ตายห่าแค่นี้สมมติตัวใหญ่มากเลย โอ้พี่น้อง สามแต้มแล้ววันนี้ พี่น้องเอ้ยสามแต้มแล้ว ตัวนี้ยังไม่ตาย โอ้ยสามแต้มแล้วนี่ เอ้ยตัวนี้ก็ตาย เช้านี้สามแต้มสามแต้มแล้วเช้านี้ เอ้ย อีกหลังหนึ่งดู ใส่ตะเบ็ดโฟมใส่บ่หลาย ใส่แคบ โอ้ย มายามสวย โอ้พี่น้องก็มายามสายเกินไปวะ ปลาหลายโพดแต่ว่าเฮามายามสาย โอ้ยเมื่อคืนบ่มายามบัดเอ้ยถืออีกแล้วบัด นั่นนั่นนั่นแม่ง บ่มายามตายอีกแล้ว ขึ้นหันใจบ่ได้ตัวนี้แม่ถือกับปลาช่อนเลยวะ ปลาคอพี่น้อง <laughs> โอ้ถือปลาค่ออีกแล้ว เอ๊ะนะ นี่ เฮ้ยใส่แปดดวงไหมดงปลาค่ออีหลีวะ พี่น้องเบิ่งเอาไป ดงปลาค่อ อืม ตายเลยบัดนี้โอ้ยเนาะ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  โอ้ยยาม ฉันมายามแต่เมื่อคืนก็สิพอดีเลยว่ะ โอ้ผลงานพี่น้องมื้อนี้เช้านี่ เออเดี๋ยวปลาค่อปลาค่อหลายอีหลี โอ้เบ็ด เบ็ดแปดลัน แปดหลังเบ็ดโฟม ถือไปห้า หลุดไปหนึ่ง โอ้มายามสายหลายตายเลยพี่น้อง <laughs> เออเจอกันไหมครับ